เม็ดก็เอาไว้ก่อน
บ้านพี่น้องเอิ้นว่าถั่วหยัง อ้ายจักสิเอิ้นว่าถั่วลัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ว้าว วันนี้พาทุกคนมาเลาะหาผักป่า ไม่รู้ว่าจะได้ผักอะไร มาอยู่ข้างๆกับผักเอ่อ ถั่วลันเตา เขาจะไถเสร็จหรือยังตรงนี้ ถ้าไถยังบ่แล้วอ้ายสิถอยกองทัพ จักก็เขาปลูกอิหยัง ปลูกนิดเดียวเขาก็ไถถิ่มละ ยังบ่ทันเก็บเกี่ยวเลย เออ มาเบิ่ง ป่าส่วนตัวอ้ายก็จะไม่เข้านะคะ อ้ายเราไถแล้วหรือยังน้อนี่ มื้อนั้นมาเห็นเขาเจ้าไถอ้ายก็ถอยเด้ ย้าน มื้อนี้เด้เบิ่งซะก่อน เห็นบ่เขียนส่วนตัวเต็มอยู่ป่า ป่าก็หัวได้คนเขตอ้ายนี่ ไถแล้วแล้วจ้ะ จักเพิ่นปลูกอิหยัง เบิ่งนะ นี่จ้ะไถเสร็จแล้ว เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันยังมีกกถั่วลันเตาหลงเหลือบ่ ไฟฟ้าแรงสูง ตอนที่ไอมาใหม่ๆเนาะ แถวนี้นะมันแบบว่าไอเพิ่งเริ่มเก็บผักอะนะ ผักมันก็ไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนี้ ตรงนี้นะไอเคยเอาหน่ออ้อนะ ดูสิรอบนี้อะ ใส่ละหน่ออ้อ อืม พวกอันนี้หลายขนาดปีนี้ หอยอันนี้หลายหลายนี่ หน่ออ้อ เอ้ย บ่ได้ไปเก็บเอาหน่อไม้แต่มาเก็บหน่ออ้อ แก่แท้ มันคือมันสีอ่อนๆมาแก่เลยจ้ะ เบิ่งดอกเดซี่นะ งามขนาดไปชานี่สุดยอดเลยนะ ไอพาทุกคนมา มาเบิ่งหมาก ถั่วลันเตา ของอ้ายเพื่อนนะนะจักถั่วเขียวหรือถั่วลันเตาแต่ไอเอิ้นถั่วลันเตาเด้อจ้ะ เพิ่นจักซื้อก็บอกหน่อยเด้อ ที่ อ้ายเพิ่นลงเหลือลงเหลือจากการไถ ก็เลยมาเบิ่ง หลายเด้อพี่น้องเอ้ย คักอยู่โหปาดแต่บ่รู้ว่านางสิมีหมากหรือบ่ได้ ภาวนาให้มีหมาก ให้จอดรถอยู่พุ่นเด้อจ้ะ โอ้ยโอ้พี่น้อง มาดูมาดูถั่วลันเตาคือเก่าแล้วเนาะเพราะว่าถั่วลันเตามันก็มีหลายชนิด นี่จ้ะโอ้ย ยังไม่ได้ออกหมากอยู่นี่ออกแล้วจ้ะ นี่ ว้าวพี่น้องตรงนี้มีแต่อันแก่ๆอยู่เทิงอะนะพี่น้อง อันนี้ไอยังไม่เอานะไอจะเอาแต่อันแก่ๆอย่างเงี้ย นี่ต้นนี้แก่หมดเลย นี่จ้ะ อืม โอ้ทั้งต้นเลยจ้ะ มาเอาได้หลายรอบเลยนะเนี่ย อ๋อ แก่มากแล้วนะเนี่ย กินดิบได้เลยนะเนี่ย แซ่บเลย มันก็สิหยึงทองเนี่ยจักน้อยเนาะเพราะมันตระกูลของ ถั่วเนาะ ไอเคยบอกกับพี่น้องว่าอย่าเพิ่งมีคนไทยเด้อไอ้วะ รอบนี้จะเอาแต่อันที่มีเม็ดนะคะ ถ้าไม่มีเม็ดก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าไอเสียไปนึ่งเอาไปต้ม โอ้หลายแฮง ใส่ถุงมือแป๊บเดียว มีคนถามว่าน้องไอมือแป้วเยอะแล้วนะแม่นดีพี่น้อง มือจะเป็นมักแป้วย้อน <laughs> ใส่ถุงมือก็พอทน ดกมากทุกคนจ้ะ เราเลือกเอาแต่แก่ๆเราจะเอาไปต้มกิน อืมบางเนี่ย ยังไม่แก่สักเท่าไหร่ ถ้าไปซุปอ่ะพอดี แต่เราเอาไปต้มรอบนี้ เปิดทางด้วยอาวุธของเรา พุ่นละอีกประมาณอาทิตย์นะคะ ถ้าเราบ่ไถก็สิได้อีกอยู่ นี่ยังไม่โตพวกนี้ ยังเล็กๆอันนี้เหมาะกับการเอาไปซุป นี่เด็ ได้อยู่แต่ไม่เยอะ ใจน้อง โอ้ยหอยทากหลายขนาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเจอค่อย ใหญ่มาก เบิ่งดิพี่น้อง อ่อนๆนะคะบ่เอาเลยจ้ะรอบนี้เอาแต่แบบคัดหมักเป้งๆเลยจ้ะ เบิ่งนี่ คน ถ้ามันบ่ได้อยู่ในโพนเนี่ยก็บ่ได้พาพี่น้องเก็บดอกนี่ เขาก็ไถทิ่มเลยจ้ะ ผลผลิตมันบ่ดีแอเบิ่งละ ก็คือดกอยู่นะ เขาก็สิไถทิ่มเลย นี่ อืม บางเทื่อนี่เขาเห็นว่า อันนี้เขาก็ไถ รอบก่อนที่เขาไถหน่วยยังบ่ได้บ่ได้กกใหญ่ส่ำนี้เลยพี่น้องเอ้ย กกน้อยๆนะ เขาก็ไถละ แล้วก็เลือกเอาแต่จังนี้เด้อ อากาสิเอาแต่ตัวตึงๆแล้วก็มาเก็บอีกรอบต่อไป นี่มันพอดีเอาไปต้มกินเม็ดมันนะแม่ มึงนี่ป้าดพี่น้องดกขนาด โอ้ย ดกคักแน่ ยังบ่ถึงปานใด อืมกกนี่ หมากใหญ่แฮง คนตรงที่อายุนี่เพิ่นแบบคือคนบ้านอายนะจ๊ะ เพิ่นบ่ได้คิดถี่นะพี่น้อง บางคนเพิ่นถามว่า คือแบบนี้นะ บางเทื่อนะ คือเฮาอยากได้ ผักหยังคือแบบพ่อใหญ่เราว่าให้อายฟังเฮาอยากได้ เฮาเห็น แบบเอ่ออิหยัง หน่อไม้แบบนี้ เฮาไปขอเขาเป็นเขาก็ให้ได้จ้ะเพราะว่าเขาปลูกนะปลูกเป็นไม้ประดับซื่อๆ เออ นั่นแหละเขาบ่ได้คิดถี่อะนะพี่น้องแต่ว่าไอ้บ่รู้ว่าคนเมืองอื่นนะนะเป็นแนวใด เป็นหมากเต็มอยู่ ว้าดฟังพุ่นเต็มอยู่พี่น้องเลย แป๊บเดียวสิกินจังได้หมากถั่ว ตรงนี้ก่อน ว้าดกกเดียวนี่ อือหือ กกเดียว แก่พร้อมตัวนี้ ไอ้คิดว่าอีกอาทิตย์หน้านี่อาทิตย์สองอาทิตย์ไอ้มาเอานี่ก็แก่คือกันนี่ หมากใหญ่ๆ อันนี้แม่น ยัง จัก บ่ถามดอกบ่รู้ ไปข้ามไปฝั่งนี้เลยเดี๋ยวจะกลับมาใหม่เพราะว่าไอเห็นตรงนี้เต็มอยู่ อืมเต็มเลยนี่นี่นี่ พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่ โอ้โหหน่วยตื่นแห้ง แก่เลยแหละกกนี่ แก่เกือบทั้งต้น นี่ อืมนี่อีกจ้ะ เบิ่ง เบิ่งนี่พี่น้องขอ ปีนี้จะเจอหลายหลายแต่ละปีนี่บ่ค่อยเจอเด้ เดี๋ยวเจอดุเดี๋ยวเจออาย <laughs> แต่สีนี้ไอ้ก็บ่เคยกินเด้พี่น้อง เคยกินแต่สีขาว อืม พี่เรียนปีนี้เห็นบ่นี่โอ้บ่แม่นจ้ะเพิ่นปลูกทานตะวัน ทานตะวัน ไปเฮ็ดน้ำมัน อืมเพิ่นก็เลยเอาอันนี้ออก แค่บ่จักเดือนเมื่อกี้นี่เองได้นี่นะ เอาออกหมดเลยอ่ะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย บ่แต่แนวกินของอายอยู่นี่พี่น้องบอกว่าจะแม่น้องอายเลือกที่อยู่คักเนาะว่าซั่น แม่นจ้ะพี่น้องธรรมชาติ มีแต่ให้ช่วงนี้นะบ่ค่อยลงน้ำทะเลเพราะน้ำทะเลยังไม่ลงนะทุกคน มีคนบอกอยู่ว่าอยากไปหาให้อายไปหาปู อายก็อยากไปอยู่แต่น้ำมันบ่ลง มันปลูกทานตะวันจ้ะรอบนี้ พี่น้องเสือบ่ตามกกตามอันนี้นั้นหลายหลาย อันนี้ฮู้ว่าเป็นอหย่างนี้ตั้งโอเด้นี่นี่ เพราะว่าเพิ่นเคยปลูกมาก่อนนะนะภาคใหญ่ที่เคยปลูก มันก็สิขึ้นพี่น้อง ภาคตามนี่น่ะ จะเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวจะหน่อยไอซิพาพี่น้องมา อันนี้บอแมนเอาตั้งโอตั้งโอกำลังขึ้นเต็มอยู่นี่ เห็นบ่ เออ นี่ มีแต่ตั้งโอหมดแล้วบัดนี้ เห็นไหม เออ เพราะว่าเขาเคยปลูกอะนะพี่น้อง มา มาตรงนี้เต็มเลย อือหือ มาดู คือดกมากนะ นี่เบิ่งนี่ เบิ่ง อือหือ ป้าติโต จุ่มนี้ก็พอเลยจ้ะ ใหญ่ขนาด โดยส่วนมากอยู่นี่นะสิเห็นเขาสิปลูกแซม แซมนั่นแซมนี่ โอ้ทุกคน ตึงๆ รอบนี้จะต้มกินอย่างเดียวนะ เพราะว่าลูกใหญ่ แดดออกแล้ว โอ้ฝั่งนี้โมเห็นเมื่อกี้นี่ มาเบิ้ง ดกของเราขึ้นมา พี่ จะตกไปเป้ง เบิ่งนี่ถ้าอยากหาแค่หอยนี่หลายขนาด ไปต่อ ไปทางไหนดี ไปติดทุกคืองามจะได้พักเขา อันนี้ลายขนาดเลย เต็มละ เต็มอยู่ อืมมีแต่ผักกินได้ ตั้งโอ ป้าทุกคนมาเบิ่งนี่นี่ ใหญ่เลย นี่ อืมหนักใหญ่ขนาด ตรงนี้ นี่ อืมทุกคน เต็มเลย มีแต่ดกๆ โอ้ย บ่แหวกปานใดเห็นบ่พี่น้องรอบนี้ ให้แต่แต่มาใหญ่ๆเลย เลือกเอาขนาดนี้นี่ แล้วก็เหลืออีกหลาย ป้าพี่น้องเบิ่งนะ โอ้ตายเกือบเหยียบเพิ่น อืมมีแต่หมากเต็มๆเลย มีแต่เต็มๆจ้ะ เบิ่งนี่ โอ้ย มีแต่เต็มเต็ม เต็มเต็ม ความอยากพ่อนี่นะพอเห็นแล้วมันพอบ่ได้นี่นะนิสัยอาย เออตู้เย็นเต็มไปด้วยผัก จะหน่อยยามผลไม้อีกเนี่ย อืม ยังบ่อยากให้อายเรามานาได้อายอันนี้นะ เพราะว่าอะไรอย่างยันอายเราไถ กบนี่ เพราะว่าถ้าหงหกไปนี่โดยส่วนมากเขาสิ มาไถได้พี่น้องเนี่ย อายก็สิบ่ได้มาเก็บขอได้มาเก็บอีกสักครั้งก็ยังดีเนาะพี่น้อง ไปล้างดีๆเขาก็ เอาไปต้ม เพราะว่ามันหกๆไปนี่นะโดยส่วนมากแล้วไอ้เบิ่งสังเกตทุก ทุกฟาร์มน่ะเขาเจ้าสิไถทิ่มจ้ะมันสิ งามอันนี้เขาไหม บ่มีหมากน้อยเลยมานี่ มาถึกคักอะนะ มันจะผักเต็มเต็ม ตีนตุ๊กแกอันนี้ก็จะแม่นหับ อันนี้อายคักแน่จ้ะ เสียงรถช็อปเปอร์ตกใจหมด เบิ่งเอา มีแต่เม็ดตึงๆอ่ะ ห้ามใจบ่ได้อ่ะ อีกนิดนะ กลับแล้วจริงๆ มันเยอะจริงๆอ่ะทุกคนนายสิ ห้ามใจจังได อืม อืม เบิ่งนี่ ห้ามใจเจ้าของบ่ได้เห็นของฟรีนี่ อีหลีนะ เต็มอยู่พี่น้องเบิ่งนะ เบิ่งกกนี่ป้าติเถอะ โอ้ย อย่าเพิ่งถ่ายได้เด้อ คอยถ่าคอยอีกจากอาทิตย์ก่อน นี่ เมื่อแล้วพี่น้อง เอาเข้าไป ได้ของใหม่แล้วก็ถิ่มของเก่า อ้าบัดนี้คอย ถิ่มแนวขุดอันนั้นไว้อยู่ใส่อีก โอ้ยเนาะ ซื้อมาเจ็ดแปดยูโรผลนะ อยู่นี่นะเมื่อกี้นี่เนาะ ตรงเปิดทางแรกๆนะ โอ้ยเนาะจะเป็นเป็นเอาให้ ใช่ละ โอ้พี่น้อง โอ้ยเนาะ ตายตายค่อย อ้าวพี่น้อง ค่อยทิมแนวขุดดินค่อยไว้สายเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบได้ซื้อถั่วลันเตาถั่วเขียว เจ็ดแปดยูโรละค่อย ไปกลับบ้าน เหลือเยอะเลยนะคะทั้งฝั่งเลยเนี่ย พอถอดได้มันสิอ่อนซ้อนไป <laughs> มันสิอ่อนซ้อนมันสิเอาลาย อันนี้มันก็หลายพอแห้งแล้วปอด กกนี่กกนี่ อือหือปุ้งตึ้ง ได้ดีกว่าจ้ะ <laughs> นี่แหละเหตุผลพี่น้องเอ้ยอายนะ พอยากจ้ะ เอ้ย เดี๋ยวกินถั่วให้มัน พาพี่น้อง โอ้ย ทำโบเจ็บผลมือเลย นี่เห็นมั้ได้ถอนอีก เต็มอยู่นี่เห็นมั้นี่ นี่ มีแต่หมากแก่ๆเลยพี่น้องเลย พอพอ ไปแล้ว อืมฟังนี่แบบนี้ จังบ่ จังบ่นี่ ว่านี่ ฝั่งนี้เขายังบ่ได้ปลูกหยังแต่ฝั่งพุ้นน่ะเขาปลูกทานตะวันละ อายานหยังติ อายานเขาไถกบหยังวะ มัน ว่าง่ายหญ้ามันหลายอ่ะถ้าไม่มีแต่หญ้าเขาก็ต้องไถเห็นบ่นะ ไปต่อ มีฮอดอันนี้บัดนี้ผักบุ้ง ฝรั่ง เขาหลอกให้แหล่แต่ละพี่ เดี๋ยวพาเบิ่งตรงนี้ ปุ๊ กบบักใหญ่เลย เขาบอกว่าถ้าอยากให้มันใหญ่ เขาต้องทำร้ายมัน นี่ นี่แม่นบ่แม่นเนาะ ไม่มีอ่อนๆแล้ว มีแต่แก่ๆเนี่ยอย่างน้อยอาจก็รู้ว่าปีหน้ามีตรงนี้ ผักบุ้ง ญี่ปุ่น อยากให้กลับไปเอาน้องใหม่หรือว่าอย่างแบบนี้นะพี่น้อง ด้วยความที่แบบว่าถ้าไอ้กินหรือว่าเฮ็ดกินบ่ทันนี่ไอ้ก็ยังบ่อยากไปเอานะคะอันนี้คือกันนี่ ก็ต้องอีกประมาณ เป็นอาทิตย์พุ่นละ เออแต่ได้แต่ภาวนาว่าเออเพิ่นอย่าเพิ่งไถเด้ออย่างเป็นนี่ก็
นี่แป๊บเดียว มีแต่ใหญ่ๆนะคะ รอยมันแก่กว่านี้ก็จะไปเก็บอีกนะคะ กินไม่หมดก็อัดตู้เย็นไปก็ว่ากันไปเนาะนี่นะคะแกะมาแล้วก็เป็นแบบนี้เนาะบ้านพี่น้องเอิ้นว่าถั่วหยัง ไอ้จักสิเอิ้นว่าถั่วลันเตาถั่วเขียวหรือถั่วหยังดี บอกอันนี้เด้อจ้ะเด้อไอ้บ่รู้จักชื่อแต่ว่าถามว่ากินได้บ่กินได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเพิ่นปลูกนะคะทุกคนจ้ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะ